เรียนครูประจำวิชาและเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ER Diagram ค่ะ ก็คือ Entity Relationship Diagram ค่ะ หัวข้อการนำเสนอมีดังนี้นะคะ ก็คือ ER Diagram คืออะไร
ER Diagram คือ แบบจำลองที่ใช้อธิบายโครงสร้างของฐานข้อมูล ซึ่งเขียนออกแบบมาในลักษณะรูปแบบการอธิบายโครงสร้างและความสัมพันธ์ของข้อมูล องค์ประกอบของ ER Diagram นะครับผม หนึ่ง Entity ครับผม สอง Attribute ครับ สาม ความสัมพันธ์ครับผม อันนี้จะเป็นตัวอย่างแล้วก็รูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแทน Entity ครับผม รูปแบบวงรีแทน Attribute ครับ แล้วก็รูปแบบข้าวหลามตัดแทนความสัมพันธ์ครับผม รวมถึงเส้น Cardinality ครับผม ที่ระบุจำนวนความสัมพันธ์ ระหว่าง Entity ครับผม สาม Entity คืออะไร และประเภทของ Entity พร้อมยกตัวอย่างภาพประกอบผม Entity คือสิ่งที่ต้องการเก็บข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เช่น คน วัตถุ เหตุการณ์ หรือสถานที่ครับ ประเภทของมันก็มี สอง อันครับผม ก็คือ หนึ่ง Strong Entity ครับผม เป็น Entity ที่มี Primary Key ของตัวเอง ไม่ต้องพึ่ง Entity ตัวอื่นครับผม อันที่สองครับ Weak Entity ครับผม คือ Entity ที่ไม่มี Primary Key ต้องพึ่ง Strong Entity เพื่อระบุเอกลักษณ์ของข้อมูลครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับผม
ค่ะ ก็คือหัวข้อต่อไปนะคะ คือ attribute คืออะไร attribute นะคะก็คือคุณสมบัติของ entity ค่ะ แล้วก็ relationship ที่สามารถที่มีความสำคัญต่อการเก็บข้อมูลนะคะ เช่น ชื่อลูกค้า อายุ แล้วก็รหัสสินค้าค่ะ ประเภทนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น หก ประเภทค่ะ ก็คือ simple ค่าเดียวแบ่งไม่ได้ composite แยกเป็นส่วนย่อยได้ สาม single value คือมีค่าเดียวต่อคนค่ะ สี่ multi value มีค่ามีหลายค่าได้ค่ะ และ ห้า derivate ก็คือคำนวณมาจากข้อมูลอื่นค่ะ และ หก key attribute ใช้ระบุข้อมูลไม่ให้ซ้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างค่ะ ต่อไปนะคะก็ ห้า ก็คือ relationship และประเภทของ relationship ค่ะ ก็คือความหมายนะคะก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง entity ต่างๆ ในแบบจำลองฐานข้อมูล เช่น ลูกค้าทำคำสั่งซื้อรูปแบบ relationship มีหลายประเภทค่ะ ก็คือ one to one ตัวอย่างนะคะก็คือนักศึกษาหนึ่งคนสามารถมีบัตรนักศึกษาได้หนึ่งหนึ่งใบค่ะ และสอง one to many ก็คือ ลูกค้าหนึ่งคนสามารถเลือกซื้อของได้หลายอย่างค่ะ และสาม many to many ก็คือ ผู้โดยสารหนึ่งคนสามารถนั่งรถเมล์ได้หลายคันตามตัวอย่างดังภาพค่ะ อันนี้เป็นแหล่งอ้างอิงค่ะ สมาชิกค่ะ ค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ